ร่วมถกร่วมซักโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
เอาละครับมาฟังคำถามจากน้องท่านนี้บ้างมาทาง Facebook ของเรานะครับยิ่งถกกนกซักนะครับ ถามมาหลายครั้งแล้วแต่ไม่ได้เลือกมาอ่านสักทีนี่เริ่มก็บ่นเลยนะฮะอยากได้เสื้อสีน้ำทะเลค่ะลองถามใหม่นะคะเกี่ยวกับเรื่องตัวเองนี่แหละค่ะคืออยากถามทั้งสองท่านว่าเราควรลดสเปคผู้ชายหรือเปล่าคะตอนนี้อายุสามสิบเจ็ดแล้วโอ้โห
ค่ะ โอ้โห
อุ้ย
ยังหวังอีก
นี่ฟังเขาก่อน
ค่ะค่ะขอโทษค่ะ
อายุสามสิบเจ็ดก็มีคนมาจีบอยู่เรื่อยๆนะฮะแต่ไม่เคยลงเอยกับใครเคยมีแฟนแต่บางทีก็เจอคนเจ้าชู้บ้างหรือโกหกบ้างเรารับไม่ได้ก็จบทันทีสเปคไม่ได้เยอะเลยแค่ไม่เจ้าชู้ไม่โกหกเป็นผู้ใหญ่กว่าเราฐานะดีกว่าเราแต่ไม่ต้องมากกว่าเรามาก็ได้การศึกษาไม่น้อยกว่าเราคือตั้งแต่ปริญญาโทขึ้นไปหน้าตาแค่พอดูได้ก็พอขอแค่ไม่อ้วนเอาให้สุขภาพดีนี่ก็ว่าสเปคไม่เยอะแต่เพื่อน
ไม่เยอะไม่มีเลยค่ะไม่ต้องมีผัวแล้ว มากอย่างเงี้ยโอ้ย
ฟังก่อนได้ไหมคะ
อ่ะฟังค่ะ
ก็จะจบอยู่แล้วนี่นะเนี่ยก็ขอแค่ไม่อ้วนเอาให้สุขภาพดีนี่ก็ว่าสเปคไม่เยอะแต่เพื่อนบอกว่าลดบ้างก็ดีนะ จบ
ถ้าเป็นเดียนนะคะเดียนอายุสามสิบเจ็ดแล้วนะคะเดียนยังหาผัวไม่ได้เดียนมีการศึกษาเดียนมีทุกอย่างพร้อมเดียนขาดอย่างเดียวคือผู้ชายค่ะเดียนจะเลือกที่เขามีอวัยวะเพศชายใช้การได้แบบผู้ชายเดียนพอค่ะ
อาจารย์อย่าประชดนี่
ไม่ประชดค่ะในเมื่อตัวเองมีดีทุกอย่างแล้วจะเอาอะไรที่ดีกว่ามันหายากนะคะตัวเองอายุสามสิบเจ็ดผู้ชายจะต้องเรียนสูงกว่าตัวเองจบโทผู้ชายก็ต้องด็อกเตอร์ตัวเองสามสิบเจ็ดผู้ชายก็ต้องสี่สิบเข้าไปแล้วสี่สิบเขาจะมาเอาเมียอีแก่สามสิบเจ็ดหรอเขาก็ไปเอาเมียสิบเจ็ด สิบแปดชาตินี้ก็ไม่มีสิทธิ์แล้วค่ะอุโมงค์แห้งผากแน่ค่ะ
อย่าอย่าอาจารย์จริงๆเราว่าไปแล้วนะสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ดยุคนี้ก็ไม่ได้มากจนขนาดโอ้โหใช่ไหมอาจารย์
แต่บางคนนะคะก็ดูคงแก่เรียนแล้วก็ดูวางมาดตัวเองมากเกินไปจนกระทั่งสอยไม่ถึงอะค่ะมันเยอะไปไหมคะคนเรานะตั้งสเปคตั้งได้ค่ะคนเรามันต้องมีนะคะไอ้เรียกเขาเรียกว่าวัตถุประสงค์หรือว่าเขาเรียกว่าคุณสมบัติเบื้องต้นแต่พอแก่ไปเรื่อยๆเดียนเห็นสเปคก็ลดลงลดลงอะค่ะบางคนนะคะแย่งผัวเข้ามายังจะเอาเลยกลัวไม่มีอะค่ะรถเมล์เที่ยวสุดท้าย
อืม ไอ้นี่เยอะตรงไหนเนี่ยอาจารย์ก็ใครเขา
อ่านเสทวนเสทวนทวน
แค่ไม่เจ้าชู้ไม่โกหก
ไม่เจ้าชู้ผู้ชายสันดานผู้ชายคลำดูไม่มีหางมันสอยหมดเลยเอาต่อ
อาจารย์แล้วผู้หญิงคนไหนอยากได้ผู้ชายเจ้าชู้ล่ะ
อ้าวถ้าตัวเองดีจริงความเจ้าชู้มันก็หยุดเลย
มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ อ่ะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขา
อ่ะต้องสี่สิบแล้วเพราะตัวเองสามสิบเจ็ด
เออฐานะดีกว่าอันนี้ก็ธรรมดานะ
ฐานะดีกว่าผู้ชายเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรวยก็มีคนไม่รวยแต่เขามีคุณสมบัติดีก็ไม่เอาอีกอ่ะต่อสิอ่ะ
การศึกษาไม่น้อยกว่าเราเราปริญญาโท
อ่ะอีนี่ต้องด็อกเตอร์
ฉะนั้น ก็โทก็ได้ปริญญาโทก็ได้
อ่ะโอเคอ่ะโทก็ได้อ่ะ
ใช่ไหม อ่า หน้าตาแค่พอดูได้แต่อย่าอ้วนอย่าอ้วน
อายุสี่สิบเป็นไปตามกรรมพันธุ์ต้องมีห่วงยางเล็กน้อยมีพุงน้อยๆแม่เขาจะเรียกป๋าเหรอ ขอโทษนะคะเดียนอยากเรียนตามตรงนะคะคำว่านิสัยหรือคำว่าอะไรต่อมีอะไรล้วนเป็นสิ่งซึ่งน่าจะพูดพูดคุยแล้วก็ปรับกันได้ค่ะแต่โดยธรรมชาติเป็นจริงแล้วค่ะอายุเราเยอะแล้วเรายังมาลงในรายละเอียดเหล่านี้แล้วตั้งเงื่อนไขมากเรียนว่าไม่เป็นธรรมชาติกับตัวเองเลย
อาจารย์นี่เขาจะหาคู่นะต้องอยู่กันไปอีกทั้งชีวิตนะให้เขาลดนู่นลดนี่เนี่ยเดี๋ยวได้
คน คุณรู้ได้ไงคะคุณได้ตามสเปคมาแล้วจะอยู่กันทนนะคะ มันอาจจะลดทับตายไปก็ได้หรือมันจะป่วยตายก็ได้หรือมันอาจจะเจ้าชู้ทีหลังก็ได้เดียนคิดว่าโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะเดียนคิดว่าเราอยู่กันเพื่อวันนี้ค่ะคุณดูแล้วที่คุณสบายใจไม่เป็นที่คอรหากับสังคมเสร็จแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าญาติพี่น้องของคุณรับได้คุณลองศึกษากันไปเรื่อยๆดีไหมคะ
อืม
อนาคตเป็นของไม่แน่ไม่นอนค่ะ
อาจารย์ถ้าอาจารย์อายุสามสิบเจ็ดเป็นเธอเนี่ยนะอาจารย์คิดว่าหลักๆเลยที่จะเลือกไม่กี่อย่างเนี่ยที่ไม่เยอะอย่างเขาเนี่ยเช่นอะไรอะดูอะไร
เดียนไม่เลือกค่ะ
อ่ะ
สามสิบเจ็ดแล้วเดียนถือว่าเดียนข้ามเขาสีทันดรไปหลายลูกแล้วเดียนไม่ต้องการมีเวรมีกรรมมาหาผัวอีตอนเดียนจะสี่สิบค่ะเดียนลำบากมากเดียนไปซื้อไม้มาเกาเล่นแล้วเฟี้ยงทิ้งก็ได้ค่ะ
เหรอฮะ จะเตรียมใจอยู่คนเดียวเลย
แน่นอนสิคะอยู่กับพ่อกับแม่แล้วเลี้ยงหลานดีกว่าไหมคะเดียนว่า too late ค่ะ
บางอย่างมันก็ขาดนะความสุขอ่ะ
ร้องเพลงสิคะเกาเอาเองอย่างนี้ต้องเกาเอาเอง
ลาไปก่อนท่านผู้ชมนะ
เกาเอา <laughs> อย่างนี้ต้องเกาเอาเอง
สวัสดีครับ เพลงบ้าอะไร เพลงใครร้องวะเกาเองเพลงใคร